นิทานอีสปเรื่อง เทวดากับคนตัดฟืน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคนตัดฟืนผู้หนึ่งอาศัยอยู่กับครอบครัวเล็ก เขาทำมาหากินด้วยความสุจริตทุกวันจะถือขวานเก่าๆ เดินเข้าป่าเพื่อตัดฟืนนำไปขายในตลาด แม้จะเหนื่อยยากแต่ก็ไม่เคยบ่น วันหนึ่ง ขณะเขากำลังตัดไม้ริมลำธารมือเกิดพลาด ขวานหลุดกระเด็นตกลงไปในน้ำลึก คนตัดฟืนตกใจมาก เพราะขวานนั้นคือเครื่องมือทำกินเพียงอย่างเดียวของเขา ทันใดนั้นเอง เทวดาผู้พิทักษ์ลำธารก็ปรากฏกายขึ้น เทวดาเห็นความเดือดร้อนจึงเอ่ยขึ้นว่า มนุษย์เอ๋ย เจ้าเดือดร้อนเพราะสิ่งใดหรือ คนตัดฟืนก้มศีรษะเล่าเรื่องทั้งหมด เทวดายิ้มพลางพยักหน้า และดำลงไปในน้ำ ไม่นานก็โผล่ขึ้นมาพร้อม ขวานทองคำแวววาว นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่ เทวดาถาม คนตัดฟืนส่ายหัวทันทีไม่ใช่ครับ ของข้าธรรมดากว่านี้มาก เทวดาดำลงไปอีกครั้ง คราวนี้ถือ ขวานเงินสองประกาย ขึ้นมา แล้วนี่ใช่หรือไม่ คนตัดฟืนตอบด้วยความสัตย์จริงไม่ใช่ครับ ของข้ามันเป็นขวานเหล็กเก่าๆเท่านั้น เทวดายิ้มอย่างพอใจ แล้วจึงดำลงไปเป็นครั้งสุดท้าย คราวนี้นำขวานเหล็กเก่าๆที่ขึ้นสนิม ขึ้นมา แล้วนี่เล่า คนตัดฟืนร้องด้วยความดีใจใช่ครับ นี่แหละขวานของข้า เมื่อเห็นความซื่อสัตย์เทวดาจึงยกทั้งขวานทอง ขวานเงิน และขวานเหล็กให้แก่เขา เพราะเจ้ามีความซื่อสัตย์ไม่หลอกลวง ข้าจะให้รางวัลตอบแทน คนนั้นก้มกราบด้วยความซาบซึ้งนำขวานกลับไปเลี้ยงครอบครัวด้วยความสุข แต่เมื่อชาวบ้านอื่นรู้เรื่องเข้า ต่างก็อยากได้บ้าง วันหนึ่งมีชายอีกคนจงใจโยนขวานลงน้ำแล้วแสร้งทำเป็นเสียใจ เทวดาก็โผล่มาเหมือนเคย และหยิบขวานทองขึ้นมาถาม ชายผู้นั้นรีบตอบทันทีว่าใช่ครับ นี่ของข้าเอง เทวดาขมวดคิ้ว แล้วหายตัวไปทันทีโดยไม่ให้แม้แต่ขวานเหล็กของเขาคืนทำให้ชายคนนั้นไม่เหลืออะไรเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์นำมาซึ่งรางวัลและความสุข แต่ความโลภและหลอกลวงย่อมนำไป สู่ความสูญเสีย